คะเดี๋ยวพาไปกันที่จังหวัดราชบุรีกันหน่อย
ครับ
ที่ราชบุรีคุณผู้ชมมีเหตุโจรค่ะ ถืออาวุธค่ะ อาวุธก็คือมีมีดกับค้อน บุกเดี่ยวเข้าไปชิงทองนะคะ ในห้างดังคุณผู้ชม ในพื้นที่อำเภอโพธาราม ก่อนจะกวาดทองไปทั้งหมด 18 บาทนะคะ ใช้เวลาลงมือเพียงแค่ 30 วินาทีเท่านั้นเองค่ะ ตอนนี้ตำรวจเนี่ยเร่งลงพื้นที่เพื่อไปเปิดกล้องวงจรปิด ไปตามล่าคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ เมื่อเวลาประมาณ 17 นาฬิกาเมื่อวานนี้นะคะ ตำรวจภูธรโพธาราม ได้รับแจ้งเหตุค่ะ มีคนร้ายตามภาพเลยคุณผู้ชม ใช้อาวุธมีดแล้วก็ค้อนเข้าไปปล้นร้านทอง ภายในห้างโลตัสโพธาราม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี หลังรับแจ้งเหตุค่ะ ก็เลยเดินทางลงพื้นที่ไปตรวจสอบเหตุพร้อมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน แล้วก็ชุดสืบสวนสภ.โพธาราม ไปถึงที่เกิดเหตุเนี่ยพบว่าเป็นร้านทองเยาวราชมังกรคู่สาขาโลตัสโกเฟรสโพธารามนะคะ ตั้งอยู่บริเวณด้านประตูเข้าออกของห้างค่ะ ที่ตู้กระจกใส่ทองประเภทแหวนกำไลข้อมือ ไปนะคะ ก็เห็นว่าถูกทุบแตกแบบนี้เลย ภายในตู้เนี่ยพบถาดทองกระจัดกระจายค่ะ จากการตรวจสอบเบื้องต้น พบว่าทองที่ถูกชิงไปเนี่ยมีจำนวนทั้งหมด 18.5 บาท เป็นแหวนทอง 2 สลึง 18 วง เป็นกำไลข้อมือทองหนัก 1 บาท 6 วง กำไลข้อมือทองหนัก 2 สลึง 3 วง รวมๆมูลค่าแล้วกว่า 700,000 บาทค่ะ คนร้ายอย่างที่บอกไปใช้เวลาเพียงแค่ 30 วินาทีเท่านั้นนะคะในการก่อเหตุ จากการสอบสวนนางชยาภาอายุ 31 ปีค่ะ ซึ่งเป็นพนักงานร้านทองเนี่ยก็บอกว่า ตอนเกิดเหตุ เธอก็นั่งอยู่บริเวณหน้าร้านเพียงคนเดียวนะคะ ส่วนน้องพนักงานอีกคนอยู่ข้างในร้าน คนร้ายเนี่ยใส่เสื้อคลุมสีดำ ใส่กางเกงขายาวสีดำ สวมหมวกสีส้ม ใส่แมสสีดำ สวมถุงมือสีฟ้าสองข้างค่ะ แล้วก็เดินถือซองกระดาษสีน้ำตาลมานะคะ แล้วก็ชักค้อนที่อยู่ในซองเนี่ยออกมาทุบตู้กระจกใส่ทอง คว้าเอากำไลทองแล้วก็แหวนใส่กระเป๋าเสื้อไป ทีนี้พอคว้าไปเสร็จก็ถือมีดออกมาคุณผู้ชม จากนั้นเธอก็วิ่งหลบหนีไปค่ะ แล้วรีบตะโกนบอกให้คนในห้างนะคะ บอกให้รู้ว่าเนี่ยถูกปล้นทอง หันมาอีกทีคนร้ายก็วิ่งหนีออกไปแล้ว จากนั้นทางห้างก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ แล้วก็จากการเข้าไปเช็คและไปตรวจสอบเนี่ยพบว่าทองที่โดนปล้นไปจำนวน 18.5 บาท รวมมูลค่ากว่า 700,000 บาทค่ะ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ชุดพิสูจน์หลักฐาน พร้อมกับเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสภ.โพธาราม ตอนนี้กำลังเร่งตรวจสอบจุดเกิดเหตุ แล้วก็ติดตามจับกุมคนร้ายอย่างเร่งด่วนค่ะ ใครพบเห็นเบาะแสในพื้นที่ก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
ก็ดูแล้วท่าทางก็น่าจะเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีนะครับ มีทั้งแมสมีทั้งหมวกเลย และใส่ถุงมือมาด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ